อืม พอดีจะกลับบ้านอะแต่ไม่อยากเอารถไว้หอ กลัวรถหาย ขี้เกียจขับกลับด้วยแหละ อืม ปอมพอจะรู้ที่ฝากรถปะ
ไม่รู้
อืม แล้วมุกล่ะ
รู้อยู่ เดี๋ยวพาไปฝาก ไปวันไหนล่ะ
พรุ่งนี้ไง เดี๋ยวเขาเข้าไปหา
โอเค เดี๋ยวเขาพาไป
ได้ ปอมถึงเวลาแล้วไปหามุกกันเถอะ
ไปทำไม
เอาก็เราจะให้มุกพาไปฝากรถไง
อ๋อ โอเค โอเค ไปกัน
เอาอีปอมแกไม่เอาของไปเหรอ
เออ ลืม
เดี๋ยวเขาโทรหามุกก่อน
ฮัลโหลเตยว่าไง
ฮัลโหลมุกเขาถึงหอมุกแล้วนะ
โอเคเรากำลังลงไป
มุกเขาอยู่ทางนี้
ปะไปกันเลย ถึงแล้วที่นี่แหละแก
อ๋อ ที่นี่เหรอ
อืม ใช่ พาเพื่อนมาฝากรถค่ะ
กี่คันคะ
สองคันค่ะ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ อ๋อแล้วก็นี้นะคะกรอกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ประเภทรถ แล้วก็ทะเบียนรถด้วยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เก็บใบเสร็จนี้ไว้นะคะ แล้วก็วันที่มารับรถก็เอาใบเสร็จนี้มาด้วยนะคะ
เสียค่าบริการเท่าไหร่คะ
ส่วนรถจักรยานยนต์นะคะ 40 บาทค่ะ แล้ววันที่มารับรถก็ให้เอาใบเสร็จมาด้วยนะคะ ทางเราจะคืนเงินให้อีก 20 บาทค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ
ขอโทษนะคะ มารับรถค่ะ
อ๋อ เชิญด้านในเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
มารับรถค่ะ
ได้เอาใบเสร็จมาไหมคะ
ค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ ทางเราจะคืนเงินให้ แล้วก็กุญแจรถนะคะ แล้วก็ไปรับรถด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทางเรายินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ
มารับรถที่ถามไปเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ ทะเบียนรถอะไรเหรอคะ
661 บุรีรัมย์ค่ะ
คันนี้เลยค่ะ
รับรถกลับได้เลยใช่ไหมคะ
เอากลับได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ